สวัสดีค่ะ Nice to see you ผัวฝรั่งค่ะ มาพี่น้องมื้อนี้มาจัดที่ทำงานนะคะ ที่ทำงานไม่ใช่ที่ทำงานนะ ไม่ใช่ที่ทำงาน ทำงาน ทำงาน กับคอมเมนต์หนึ่งที่เพิ่นคอมเมนต์เดียวแหละ แต่ว่าอยากตอบให้ฮู้เนาะ มันอาจจะมีหลายคน ที่เพิ่นอาจจะสงสัยว่า เป็นหยังแอมจั่งมักบอกผัวไปหยิบนั่นหยิบนี่ ในขณะที่แอมถ่ายคลิปนะ แอมบ่ได้มักพี่น้อง แอมบ่ได้ใส่ผัวออกสื่อ หรือว่าข่มผัวออกสื่อ คือการถ่ายคลิปเนี่ย แต่เฮาบ่ได้มีผู้ใดมาถ่ายให้แต่เฮา แต่เฮาเฮ็ดเอง แล้วก็คันเฮาสิไปหยิบเองในขณะที่แต่เฮาถ่ายอยู่อะ คือแอมต้องเริ่มใหม่หมดเลยอะ เข้าใจบ่ แอมต้องปิด แอมต้องเอาไมค์ออก แอมต้องเลื่อนกล้องออกไป คือพอหลบมา มันกะ แอมก็ต้องมาจัดแจงใหม่เบิด กับการที่แอมไหว้วานใส่ผัว แอมบ่ได้มีปมพี่น้อง แต่ว่าคนที่ถามแอมมานะว่า แอมมีปมบ่ มาโชว์โง่ ข่มผัว ใส่ผัวออกสื่อ ในการแสดงออกของแอมน่ะ แอมว่าแอมบ่ได้ข่มผัวนะ ทุกคำเว้าที่แอมบอกผัวก็คือว่า "Honey, can you" คำว่า can you นี่ก็คือการขอร้องอะ แบบแล้วเฮาก็มีคำว่า thank you ทุกครั้ง เฮาบ่ได้ใส่ผัวหรือว่าข่มผัวออกสื่อ แล้วคอมเมนต์ในที่แอมเครียด เพราะว่าหยัง บ่แม่นว่าเครียดดอก สิตอบกลับนะ คือการที่คุณจะโชว์คำแนะนำ กับการที่คุณจะโชว์คำว่าเหยียด มันต่างกันพี่น้อง ถ้าแนะนำแอมก็ต้องว่า เป็นหยังเจ้าคือมักใส่ผัวออกสื่อ หรือจั่งใด แบบใด ถามมา บ่แม่นดอกว่า อย่าโชว์โง่ออกสื่อ ที่แสดงกำพืด น่าเกลียด ว่าซั่น เป็นหยังการบอกผัวเนี่ย ว่าไปหยิบนั่นหยิบนี่ให้แหน่ ในขณะที่แต่เฮาไปบ่ได้ เพราะว่าแต่เฮาต้องถอดไมค์ แล้วผัวแอมก็เต็มใจให้แอมทุกอย่าง แอมบ่ได้บังคับ แอมบ่ได้ออกสื่อ ผัวแอมเต็มใจและดีใจที่ได้ดูแลเมียที่ลาวฮัก เข้าใจบ่ คืออันนี้ตอบคนเดียวพี่น้อง แต่อาจสิได้หลายคนที่บางคนที่เพิ่นก็มีหลายคอมเมนต์อยู่ แต่ว่าหลายคอมเมนต์ที่ว่าเว้ามาว่าเป็นหยังจั่งมักใส่ผัว คือบ่ไปหยิบเอง แต่อันนั้นมันเป็นคำคอมเมนต์ที่สุภาพ แอมก็ตอบที่สุภาพออกไป แต่มาบอกว่าแอมโชว์โง่ออกสื่อ แอมก็ต้องด่ากลับคือกันพี่น้อง เพราะว่า คนเฮาบอกแล้วว่าบ่แม่นพระอรหันต์ รักโลภโกรธหลงมี แล้วก็แอมได้เว้าทุกคลิปว่าพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ คือแอมขี้คร้านถอดไมค์หรือแม้กระทั่งที่คลิปแรกๆเลยที่เวลาที่แอมถ่ายคลิปแล้วเฮาลืมหยิบนั่นหยิบนี่แล้วคือคันแม่นแต่เฮาไปหยิบเองอะแต่เฮาต้องเริ่มใหม่เบิดเลยอะพี่น้องบางเทื่อแต่เฮาต้องเริ่มการถ่ายคลิปใหม่เบิดเลย แล้วก็บางเทื่อแต่เฮาต้องเริ่ม ถ่ายคลิปใหม่เบิดเลยบ่พอเฮาต้องมาจัดกล้องใส่ไมค์ใหม่อีกอะซึ่ง สำหรับแอมนะมันเป็นการยุ่งยาก แล้วถ้าแม่นแต่เฮา สิไหว้วานผัว ซึ่ง บ่ว่าผู้ชายไทยหรือว่าผู้ชายต่างชาติแต่ว่าบ่แม่นผัวหรือผัวทางชาติใดก็ช่างพี่น้อง สิทธิเท่าเทียมกันบ่จำเป็นต้องว่ามาให้เกียรติผัว คำว่าใส่ผัวกับข่มผัว มันแตกต่างกันพี่น้องแอมบ่เคยข่มผัวออกสื่อทุกครั้งที่แอมบอกว่ามาสวัสดีแฟนคลับหน่อย มันก็เป็นคำเว้าที่แอมเว้าคุ้นเคยกับแฟน แอมอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งก็คือ แฟนคลับเราหลายเวลาที่เรามาบางเทื่อเราบ่ฮู้ว่าเราต้องสวัสดีเพราะเราบ่แม่นยูทูบเบอร์คือแอมเบอร์ยูทูบเบอร์ คือแต่เราก็ต้องบอกให้เราสวัสดี <coughs> จังซี้ คือแอมบ่เข้าใจว่าเป็นหยังเพิ่นจะมองว่าข่มผัวออกสื่อโชว์การข่มผัวออกสื่อว่าซั่น หมู่เจ้าลองตอบคำถามให้แอมแหน่ว่าการ อิหยังก็ ข่มผัวออกสื่ออะมันหมายความว่าจั่งใดข่มผัวออกสื่อโชว์มีป้มบ่ เจ้านั่นล่ะมีป้มบ่ผัวบ่ฮักบ่ผัวอยู่บ้านน่ะ ใส่บ่ได้ติฮะเจ้าจังมาละลานคนอื่นเว้าให้มันดีๆคำเว้าน่ะบ่จำเป็นต้องมาบอกว่าโชว์โง่โชว์กำพืดกำพืดข่อยเป็นแบบใดเจ้านั่นล่ะโชว์กำพืดข่อยสิบอกให้นานอย่าให้ของขึ้นเด้ถ้าขึ้นแล้วขึ้นเลยนะพี่น้อง คือแบบมันก็เป็นคอมเมนต์แค่คอมเมนต์เดียวแหละแต่ว่ามันหลายคอมเมนต์ที่ถามว่าเป็นหยังแอมจะมาใส่ผัว แอมตอบไปในได้หลายคลิปแล้วก็เว้าก่อนสิใส่ว่าอย่าว่าเด้อพี่น้องเพราะว่าขี้คร้านถอดไมค์ขี้คร้านนั่นแล้วก็ผัวแอมเขาบ่ได้คิดหยังหลายพี่น้องเขาบ่ได้เอาเมียมาเป็นทาสเพื่อที่จะมาให้รับใส่ผัวคือเจ้าแม่ใหญ่นั่นแม่ใหญ่ศิรินดา พรหมณี คือเขาเจ้าสิไปเป็นทาสผัวเราสิต้องมานอบน้อมถ่อมตนกับผัวนั่นเรื่องของเจ้าแต่สำหรับข่อยและผัวข่อยก็คือสิทธิเท่าเทียมกันเราเป็นผัวเป็นเมียเราช่วยกันเราทำในบ้านแอมนี่ผัวแอมนี่ก็ทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดครัวล้างถ้วยล้างจานกินแล้วแล้วก็เฮ็ดทุกคนคือผัวเมียคู่แอมน่ะ เท่าเทียมกัน ไม่ใช่ว่าคือแอมกับทำงานนอกบ้านคือกันพี่น้อง บ่แม่นว่าผัวแอมสิมาหาเป้แอมอย่างเดียวแอมสิต้องมานั่งให้เกียรติผัว คลานต่อหมอบตอบโต้ไปหาผัว แบบ ตื่นเช้ามาต้องมาเบรกฟาสต์เต็มโต๊ะให้ผัว มันบ่แม่นไง ผัวไผผัวมัน สิเอามาเปรียบเทียบกันบ่ได้ เจ้าอาจสิใช้ผัวเจ้าบ่ได้ แล้วเจ้ามีปม แล้วเจ้ามาโชว์โง่คือกันนั่นน่ะพี่น้อง คือแอมได้บอกไปหลายคลิปแล้วว่าอย่าว่าแอมใช้ผัวเด้อพี่น้อง มันจั่งซั้น มันจั่งซี้ เหตุผลมันเป็นจั่งซี้ เหตุผลมันเป็นจั่งซั้น คือได้บอกไปแล้ว แต่ว่าคำบอกที่ควรสิแนะนำ แล้วคุณบอกว่าแนะนำ คือประมาณว่าแนะนำยังสิมาเถียงอีก อันนั้นเขาบ่ได้เอิ้นแนะนำพี่น้อง เขาเอิ้นเหยียด และเขาเอิ้นด่า เจ้าไปเรียนหนังสือเบิ่งเด้อ คำว่าแนะนำกับคำว่าเหยียดและด่า มันห่างกันเยอะเลยพี่น้องเด้อ เมียฝรั่งของขึ้น ก็เลยมาชี้แจงพี่น้อง ชี้แจง ชี้แจงหน่อยฟัง แถลงไขคุณนะ เอาแบบที่ทำงานเลย แบบพักเบรก ข้าวบ่กินน่ะ <laughs> ข้าวบ่กิน มาเมืองหัวกับหัวกันล้านๆ ข้าวบ่กินมาจัดให้เลยนี่แหละ จัดมันตรงนี้นี่แหละ เด้อ สิลินดา พรหมณี มาฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่ให้ระบาย Nice to see you ผัวฝรั่ง